ที่รักคุณกลับมาแล้ว
อืมนี่คือเพื่อนฉัน
มาเถอะที่รักเปลี่ยนรองเท้าแตะก่อน
เอานี่ไปให้คุณ
นี่คืออะไร
เพื่อนฉันมาที่บ้านและเอาปูมาคุณช่วยทำอาหารให้หน่อย
ได้สิ
คุณยังคงกังวลเกี่ยวกับผัดอาหารติดกระทะและมีควันน้ำมันเยอะอยู่หรือเปล่า วันนี้ฉันจะมาแนะนำกระทะไม่ติดรุ่นนี้ ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลาง ผัดอาหารไม่มีควันน้ำมัน ขัดด้วยลวดเหล็กก็ไม่พัง ตักด้วยตะหลิวก็ไม่พัง ทอดไข่ไม่ใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะ ล้างง่ายขัดง่าย ถ้าชอบกระทะนี้รีบคว้ามาจากเราสิ
ในที่สุดก็มาถึง นี่คือสินค้าขายดีที่ขาดตลาดของเรา เป็นที่นิยมมาก สามารถทำธุรกิจได้ใหญ่โตและดีขนาดนี้ เพราะพวกเขามุ่งมั่นในการปรับปรุงคุณภาพ ทุกครัวเรือนแทบจะมีไว้ใช้ ทุกคนใช้แล้วก็บอกว่าดี จริงๆแล้วของนี้จำเป็นสำหรับทุกบ้าน
ให้คุณสามพันเอาหม้อดินมาให้ผมสักใบ
เงินที่เหลือให้เป็นทิปหรือคะ
ทิปอะไรหม้อใบนี้ไม่ขายสามพันหรอกหรือ
อุ๊ยพูดเล่นอะไร มันจะราคาแพงขนาดนั้นได้ยังไง ถึงแม้ว่าหม้อดินเราจะสามารถทอดผัดทอด ต้ม และวัสดุไม่ติดกระทะทำความสะอาดง่าย แต่โรงงานต้นตำรับของเราไม่ได้ขายแพงขนาดนั้น คุณคลิกลิงก์ด้านล่าง เพียงแค่ราคามื้ออาหารก็ส่งฟรีถึงบ้านแล้ว รีบไปดูเลยนะ
นี่แหละคือกระทะไม่ติดที่ทุกครัวต้องมี ใช้ตะหลิวเหล็กได้ ขัดด้วยลวดเหล็กได้ ทอดไข่ดาวไม่ใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะ ผัดหอยทากแข็งก็ไม่กลัวขีดข่วน ต้มซุปต้มเนื้อก็ไม่เป็นปัญหา สำคัญกว่านั้นยังสามารถนึ่งซาลาเปาได้ ใช้ได้สองแบบประหยัดพลังงาน ใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าและเตาแก๊ส พร้อมฝาหม้อแรงดันสุญญากาศต้มไก่นุ่มเข้าเนื้อ ฝาหม้อออกแบบให้ตั้งได้ไม่กินพื้นที่ในครัว มีโปรโมชั่นแล้วคุณไม่รีบซื้อ พอไม่มีโปรโมชั่นคุณก็ว่าแพง วันนี้เราตัดสินใจลดราคาอีกครั้ง รีบซื้อเลย รีบซื้อเลย
วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลางกินกำไร คุณภาพที่เห็นในวิดีโอคือคุณภาพที่คุณจะได้รับ รีบซื้อกลับไปลองดูนะ